แกพอจะมีเงินให้ยืมไหม เดี๋ยวข้าคืนให้ มีนะ แต่ข้าแบ่งสัดส่วนไว้หมดแล้ว คงไม่พอให้แกยืมหรอก
เคยไหมคะที่อยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นในวันที่เราควรจะได้พักผ่อนอย่างสงบ ปลายสายคือเพื่อนสนิทที่คบกันมานาน หรือญาติพี่น้องที่ไม่ได้ติดต่อกันพักใหญ่ บทสนทนาเริ่มต้นด้วยการถามสารทุกข์สุขดิบ แต่ในใจของคุณเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงกดดันบางอย่างที่กำลังจะตามมา และแล้วประโยคที่หลายคนหวาดกลัวที่สุดก็หลุดออกมา พอจะมีให้ยืมสักหน่อยไหม เดือนหน้าจะคืนให้แน่นอน สำหรับพวกเราในวัย ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีขึ้นไป เงินก้อนที่อยู่ในบัญชีไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะ แต่มันคือหยาดเหงื่อแรงงานตลอดทั้งชีวิต มันคือความมั่นคงในยามที่เราไม่ได้ทำงานแล้ว มันคือค่ารักษาพยาบาลในวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนแอ และมันคือความภาคภูมิใจที่เราไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน แต่เมื่อถูกขอร้องด้วยความลำบากใจ หัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาของเรา ก็มักจะเกิดความหวั่นไหว กลัวว่าถ้าไม่ให้จะดูเป็นคนใจดำ กลัวว่าจะเสียมิตรภาพที่สร้างมาหลายสิบปี คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งความเหนื่อยล้าที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ ไม่ได้มาจากงานที่ทำหรือร่างกายที่เสื่อมถอย แต่มันมาจากความรู้สึกที่ต้องแบกรับปัญหาของคนอื่นเอาไว้บนบ่า เราทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพื่อที่จะได้พักในบั้นปลาย แต่ทำไมนะ ยิ่งเราพยายามจะพัก เรากลับยิ่งรู้สึกหนักอึ้งในอก โดยเฉพาะเมื่อเรื่องนั้นเกี่ยวพันกับเงินและความสัมพันธ์ เชื่อมโยงจากที่เราทิ้งท้ายไว้ค่ะ ความเจ็บปวดที่เกิดจากคนใกล้ชิดนั้นรุนแรงเสมอ เพราะมันพ่วงมาด้วยความคาดหวัง เมื่อมีใครเดินเข้ามาหาเราพร้อมน้ำตาและเรื่องราวความลำบาก สัญชาตญาณของการเป็นผู้ให้มักจะทำงานก่อนเหตุผลเสมอ โดยเฉพาะในสังคมไทยที่ให้ความสำคัญกับระบบเครือญาติและความกตัญญู หลายครั้งเราถูกตราหน้าว่าแล้งน้ำใจ เพียงเพราะเราอยากปกป้องเงินเกษียณของตัวเอง ความกดดันทางสังคมและครอบครัว กลายเป็นกับดักที่ทำให้เราพูดคำว่าไม่ออกไปได้ยากเหลือเกิน เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเห็นแก่ตัวเกินไปไหม เรามีเงินเก็บแต่ทำไมไม่ช่วยเขา ทั้งที่ในความเป็นจริง เงินก้อนนั้นคือออกซิเจนถังสุดท้ายสำหรับชีวิตหลังเกษียณของเรา การเอาความสงสารนำร่าความจริงใจ มักจะจบลงด้วยการเสียทั้งเงินและเสียทั้งความรู้สึก เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณเริ่มให้ยืมด้วยความจำใจ เมล็ดพันธุ์แห่งความระแวงได้ถูกปลูกลงในใจคุณแล้ว คุณจะเริ่มเฝ้ามองชีวิตของเขา เห็นเขาไปกินอาหารดีๆ เห็นเขาโพสต์รูปเที่ยวในโซเชียลมีเดีย แล้วคุณก็จะเริ่มตั้งคำถามในใจว่า แล้วเงินที่ยืมฉันไปล่ะ ความขุ่นมัวนี้ก็จะค่อยๆ กัดกินมิตรภาพไปทีละนิด โดยที่อีกฝ่ายอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณรู้ไหมคะว่า ในมุมมองของจิตวิทยา คนที่มาขอยืมเงิน เขาก็มีกระบวนการทางคิดที่เปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อเงินเปลี่ยนมือ สถานะของความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปทันที จากเพื่อนที่เท่าเทียม กลายเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้ ซึ่งสถานะนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการหลบหน้าและการโกหกที่ตามมา
เมื่อเงินก้อนนั้นเดินทางจากกระเป๋าเราไปอยู่ในมือเขา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายของเขา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากค่ะ หลายคนสงสัยว่า ตอนมายืมพูดจาดิบดี แต่ทำไมตอนทวงถึงกลายเป็นอีกคน นั่นเป็นเพราะกลไกการป้องกันตัวของมนุษย์ค่ะ เมื่อคนเราเป็นหนี้และไม่สามารถคืนได้ตามกำหนด ลึกๆแล้วเขาจะเกิดความรู้สึกผิด และความรู้สึกผิดนี้เองที่ผลักดันให้เขาต้องสร้างเหตุผลมา support ตัวเอง เพื่อลดความทรมานใจ เขาอาจจะเริ่มคิดว่า คนให้ยืมเขารวยอยู่แล้ว เงินแค่นี้เขาไม่เดือดร้อนหรอก หรือเราเคยช่วยเขาตั้งหลายอย่าง แค่นี้ทำไมต้องทวงนักทวงหนา เห็นไหมคะว่า จากความกตัญญูในตอนแรก กลับกลายเป็นการหาข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลง ความน่ากลัวคือ ยิ่งเขารู้สึกผิดมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอยากหนีหน้าเรามากเท่านั้น การโทรไม่รับไลน์ไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะเขาอยากโกงเสมอไปนะคะ แต่ในบางกรณีคือ เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลวของตัวเอง ที่ปรากฏอยู่ในสายตาของเรา มิตรภาพที่เคยสวยงาม จึงถูกทำลายด้วยความละอายที่เปลี่ยนเป็นความโกรธ เราต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ก่อนจะควักเงินให้ใครนะคะ ว่าเรากำลังไม่ได้แค่ให้เงิน แต่เรากำลังมอบภาระทางใจให้อีกฝ่ายด้วย และถ้าเขาบริหารจัดการมันไม่ได้ เขาก็จะกำจัดภาระนั้นด้วยการตัดคุณออกไปจากชีวิต แล้วเราจะยอมเสี่ยงเสียเพื่อนที่คบกันมาครึ่งชีวิต เพียงเพื่อการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยเงินจริงหรือเปล่า และที่สำคัญไปกว่านั้น เงินก้อนนั้นมันมีค่ามากกว่าแค่ตัวเลข เพราะมันคือความมั่นคงในอนาคตที่คุณอาจไม่มีโอกาสหามาทดแทนได้อีกแล้ว มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะ สำหรับวัยเตรียมเกษียณ หรือวัยที่เกษียณแล้ว เวลาไม่ใช่เพื่อนของเราในการหาเงินใหม่อีกต่อไป ในวัย สามสิบ ถ้าคุณถูกโกงหรือเงินหายไป หนึ่งแสน บาท คุณยังมีเวลาอีก สามสิบ ปีในการทำงานหาใหม่ แต่ในวัย หกสิบ เงิน หนึ่งแสน บาทที่หายไป อาจหมายถึงค่าอาหารคุณภาพดี ห้า ปี หรือค่าผ่าตัดสำคัญหนึ่งครั้งที่คุณอาจจะต้องใช้ในอนาคต การให้ยืมเงินในวัยนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำใจ แต่เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของชีวิต หลายคนต้องกลับไปทำงานในวันที่ร่างกายไม่อำนวย เพียงเพราะเงินออมที่ตั้งใจเก็บไว้ใช้ในบั้นปลาย ถูกหยิบยืมไปโดยไม่ได้คืน ความเครียดจากการสูญเสียเงินทองในวัยนี้ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต มันนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกไร้ค่า และการนอนหลับที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย ครูบาอาจารย์มักสอนให้เรามีอุเบกขา คือการวางเฉยและพิจารณาตามความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ว่านั้นคือ เรามีกำลังพอที่จะช่วยโดยไม่เดือดร้อนจริงไหม ไม่ใช่แค่ไม่เดือดร้อนในวันนี้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนไปถึงวันที่เราอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ด้วย หากเราให้ยืมไปแล้วคนนั้นไม่คืน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าคำตอบคือลำบากมาก นั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่บอกว่าคุณห้ามควักกระเป๋าเด็ดขาดค่ะ และในแง่ของกฎหมายล่ะ หลายคนเชื่อใจจนไม่ได้ทำสัญญา คิดว่าสัญญาใจมีค่ามากกว่ากระดาษแผ่นเดียว แต่คุณรู้ไหมคะว่า ในโลกความเป็นจริง เมื่อเรื่องถึงที่สุด คำพูดลอยๆ ไม่เคยช่วยปกป้องสิทธิ์ของคุณได้เลย และสิ่งที่น่าปวดใจยิ่งกว่าคือ การต้องขึ้นศาลกับคนที่คุณเคยรัก
ในโลกของความเป็นจริง ความเมตตาต้องมาพร้อมกับปัญญาและการป้องกันนะคะ การทำสัญญากู้ยืมเงิน ไม่ใช่เรื่องของการเสียมารยาทหรือการไม่ไว้ใจกัน แต่มันคือการให้เกียรติความสัมพันธ์ค่ะ สัญญาที่ชัดเจนจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายรู้หน้าที่และขอบเขต และเป็นการย้ำเตือนใจผู้ยืมว่า นี่ไม่ใช่การให้เปล่านะคะ ตามกฎหมายไทย การกู้ยืมเงินเกินกว่า สองพัน บาทขึ้นไป ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่ง ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ คุณจะไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้เลยนะคะ แม้ว่าจะมีแชทข้อความใน Facebook หรือ ไลน์ ซึ่งปัจจุบันกฎหมายยอมรับเป็นหลักฐานได้บ้าง แต่ความชัดเจนของสัญญาที่เป็นกระดาษ ก็ยังคงมีน้ำหนักสูงสุดค่ะ ถ้าเขามีเจตนาจะคืนจริงๆ เขาต้องไม่โกรธที่คุณขอทำสัญญาค่ะ กลับกัน คนที่แสดงอาการแง่นงอน หรือตัดพ้อว่าไม่ไว้ใจกันหรอ เมื่อเราพูดเรื่องเอกสาร นั่นคือสัญญาณอันตรายอันดับแรกที่บอกว่า เขามีแนวโน้มที่จะไม่รับผิดชอบในอนาคต การทำสัญญาคือการคัดกรองคนที่มีความตั้งใจจริง ออกจากคนที่จะมาหาผลประโยชน์จากความใจอ่อนของเราค่ะ อย่างไรก็ตาม ต่อให้มีสัญญา การฟ้องร้องก็กินเวลาและพลังงานมหาศาล ซึ่งมันขัดกับเป้าหมายชีวิตในวัยเกษียณที่เราต้องการความสงบสุข ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การทำสัญญาให้รัดกุม แต่คือการรู้วิธีที่จะปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด โดยที่ไม่ทำลายความรู้สึกของกันและกันจนเกินไปค่ะ คุณอยากรู้ไหมคะ ว่าเราจะพูดอย่างไร ให้คนยืมไม่เสียหน้า และเราก็ไม่เสียเพื่อน การปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าเราใจดำนะคะ แต่มันคือการบอกขอบเขตความสามารถของเรา วิธีที่นุ่มนวลที่สุดคือการใช้หลัก ฉันก็มีความจำเป็นค่ะ แทนที่จะบอกว่าไม่มีเงิน ซึ่งเขาอาจไม่เชื่อ ให้เปลี่ยนเป็นบอกว่า เงินส่วนใหญ่ของฉันถูกจัดสรรไว้สำหรับเป้าหมายที่ขยับไม่ได้แล้ว เช่น ค่ารักษาพยาบาลที่ต้องสำรองไว้ หรือเงินที่ลงทุนในรูปแบบที่ถอนไม่ได้ บอกเขาไปตามตรงด้วยน้ำเสียงที่เห็นใจว่า ฉันเข้าใจความลำบากของคุณจริงๆ และถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงช่วยได้ทันที แต่ตอนนี้สถานะการเงินของฉันอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคต การยกเหตุผลเรื่องภาระลูกหลาน มักจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับคนในวัยเราค่ะ เพราะทุกคนเข้าใจดีว่าเป็นเรื่องสำคัญ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การเสนอความช่วยเหลือในรูปแบบที่ไม่ใช่เงิน เช่น ช่วยหาช่องทางรายได้ ช่วยแนะนำคนที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้ หรือแม้แต่การรับฟังด้วยความตั้งใจ บางครั้งสิ่งที่คนลำบากต้องการอาจไม่ใช่เงินเสมอไปค่ะ แต่เป็นพื้นที่ระบายความเครียด และการมีใครสักคนที่ช่วยคิดหาทางออก แต่ถ้าเขายังตื้อและเริ่มใช้คำพูดกดดัน ให้จำไว้ว่า คนที่รักเราจริงๆ เขาจะไม่ทำให้เราลำบากใจเพื่อความสบายของเขาเองค่ะ ถ้าเขาโกรธที่คุณไม่ให้ยืมเงิน นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณที่ตัวคุณ แต่เขารักผลประโยชน์ที่จะได้จากคุณ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น มิตรภาพนี้อาจจะไม่ได้มีค่าพอ ให้คุณต้องแลกด้วยเงินทั้งชีวิตหรอกค่ะ แล้วถ้าเรายังอยากช่วยจริงๆล่ะ มีเพดานความเสี่ยงตรงไหนที่เราควรรู้ก่อนจะตัดสินใจ หากพิจารณาแล้วว่า ครั้งนี้ขอช่วยหน่อยเถอะ กฎเหล็กของการให้ยืมเงินคนใกล้ชิดคือ จงให้ยืมเฉพาะจำนวนเงินที่คุณพร้อมจะเสียมันไปฟรีๆ โดยไม่เดือดร้อนและไม่โกรธเคือง สมมุติเขายืมหมื่นหนึ่ง แต่คุณประเมินแล้วว่าถ้าเสียไป หนึ่งพัน บาท คุณยังยิ้มได้ ก็ให้บอกเขาไปตรงๆว่า ฉันมีกำลังช่วยได้เท่านี้จริงๆ และก้อนนี้ฉันให้เลย ไม่ต้องคืนก็ได้ การเปลี่ยนจากเงินยืมเป็นเงินให้เปล่าในจำนวนที่น้อยลง เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ หนึ่ง คุณได้ช่วยเพื่อนตามสมควร สอง คุณไม่ต้องคอยระแวงทวงถาม สาม มิตรภาพยังคงเดิม เพราะไม่มีสถานะหนี้สินมาค้ำคอ และ สี่ คุณไม่ต้องเสียความรู้สึกเมื่อเขาไม่คืน เพราะคุณได้ตัดจ่ายเป็นค่าความมีน้ำใจไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ อย่าลืมว่า ความสุขในบั้นปลายชีวิต คือการมีจิตที่ว่างจากความกังวล การมีลูกหนี้คือการผูกจิตไว้กับเงินของคนอื่น ทุกครั้งที่คุณเห็นเขา ใจคุณจะพุ่งไปที่เงินทันที ความสงบสุขจะหายไป การกำหนดเพดานความใจดี จึงเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพจิตมากกว่าการรักษาเงินซะอีกค่ะ นอกจากนี้ เราต้องรู้จักวิเคราะห์นิสัยการใช้เงินของผู้ยืมด้วยค่ะ ถ้าเขามาขอยืมเพราะวิกฤตชีวิตจริงๆ เช่น อุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วย ก็น่าพิจารณา แต่ถ้าเขายืมเพราะบริหารเงินผิดพลาด ใช้จ่ายเกินตัว หรือติดการพนัน การให้ยืมของคุณไม่ใช่การช่วยนะคะ แต่เป็นการสนับสนุนให้เขาทำร้ายตัวเองต่อไป เหมือนการเติมน้ำลงในตุ่มที่รั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม แล้วถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วล่ะ ถ้าเราให้ยืมไปแล้ว และตอนนี้เขากำลังหายตัวไป เราควรจะทำอย่างไรดี ช่วงเวลาที่นัดหมายมาถึง แต่ยอดเงินในบัญชีไม่ขยับ โทรไปก็เงียบ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน ความรู้สึกแรกที่จะพุ่งขึ้นมาคือ ความโกรธและความเสียใจค่ะ เสียใจที่เราไว้ใจคนผิด เสียใจที่เขาทำกับเราได้ลงคอ ความโกรธนี้มันร้อนแรงและเผาไหม้ใจเราได้มากกว่าที่คิดนะคะ ในทางจิตวิทยา ความเจ็บปวดจากการถูกโกง ไม่ได้มาจากตัวเงินอย่างเดียว แต่มาจากการถูกทำลายความเชื่อมั่นในมนุษย์ คุณจะเริ่มมองโลกในแง่ร้าย ระแวงคนอื่นไปหมด ซึ่งนี่คือความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ วิธีรับมือที่ดีที่สุดในตอนนั้นคือ การจำกัดความเสียหาย ถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า เงินก้อนนั้นถ้าไม่ได้คืน คุณจะอดตายไหม ชีวิตจะล่มสลายไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ให้พยายามดึงใจกลับมาอยู่ที่ลมหายใจปัจจุบัน อย่าปล่อยให้เงินของเขามาขโมยความสุขที่เหลืออยู่ในชีวิตคุณไป การตามทวงด้วยโทสะ มีแต่จะทำให้สุขภาพคุณทรุดโทรม หากทวงตามความเหมาะสมแล้วยังไม่ได้ บางครั้งการวางลง อาจเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับสุขภาพกายและใจของคุณเองค่ะ แต่การวางลงไม่ได้หมายความว่าให้เขากลับมาทำแบบเดิมได้อีกนะคะ มันคือการเรียนรู้บทเรียนราคาแพง เพื่อที่จะไม่พลาดซ้ำ และสิ่งที่ยากที่สุดหลังจากนั้นคือ เราจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้อย่างไรต่อ เราควรจะเลิกคบไหม หรือควรจะให้อภัยแล้วเดินหน้าต่อแบบไหนดี
หลายคนสับสนระหว่างการให้อภัยกับการกลับไปเป็นเหมือนเดิม ในทางจิตวิทยาและทางธรรม การให้อภัยคือการยกโทษในใจเรา เพื่อให้ใจเราเบาสบาย ไม่ผูกพยาบาท แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้เขาเข้ามายืมเงินได้อีก หรือต้องกลับไปสนิทใจเหมือนเดิม เราสามารถให้อภัยเขาที่เขาทำผิดคำพูด เพราะเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีกิเลส มีความกลัว และมีความอ่อนแอ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมีกำแพงที่แข็งแรงขึ้น การให้อภัยเป็นเรื่องของใจ แต่การให้โอกาสเป็นเรื่องของปัญญา หากเขายังไม่มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่ามีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น การไม่ให้โอกาสเรื่องเงินอีกครั้ง คือความเมตตาที่มีต่อทั้งตัวเราและตัวเขาค่ะ ในวัยนี้ เพื่อนแท้หาได้ยาก แต่เพื่อนที่มาเพื่อผลประโยชน์นั้นหาได้ง่าย จงขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะมันคือเครื่องคัดกรองที่ดีเยี่ยม มันช่วยบอกเราว่า ใครคือคนที่ควรค่าแก่การนั่งจิบน้ำชาคุยกัน ในวันที่ตะวันใกล้ตกดิน และใครที่ควรจะเป็นแค่คนรู้จักที่เดินผ่านไปค่ะ การยอมเสียเงินก้อนหนึ่ง เพื่อแลกกับการเห็นธาตุแท้ของคน บางครั้งมันก็อาจจะเป็นราคาที่คุ้มค่านะคะ ดีกว่าไปรู้เอาตอนที่เราลำบากจริงๆ แล้วเขาพึ่งพาไม่ได้ เมื่อใจเราเริ่มนิ่งและมองเห็นภาพรวมของชีวิต เราจะพบว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีที่เพิ่มขึ้น แต่คือความสงบในใจที่ไม่มีใครสามารถมาเบียดเบียนได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ เรื่องยืมเงินเท่ากับเสียเพื่อน ไม่ใช่คำขู่ให้เรากลายเป็นคนไร้น้ำใจนะคะ แต่มันคือคำเตือนให้เราเป็นผู้ให้ที่มีสติ ชีวิตในบั้นปลาย เปรียบเสมือนการเดินทางไกลที่เสบียงมีจำกัด การรู้จักปฏิเสธในวันที่ควร การรู้จักให้ในปริมาณที่พอเหมาะ และการรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไปกับคำลวง คือทักษะสำคัญที่พวกเราทุกคนต้องมีค่ะ จงจำไว้นะคะว่า เงินหาใหม่ยากขึ้นทุกวัน แต่ใจที่สงบสุขนั้นหาได้ยากยิ่งกว่า อย่าปล่อยให้ความเกรงใจชั่วครั้งชั่วคราว กลายเป็นความทุกข์ระทมไปตลอดชีวิต การรักตัวเอง การปกป้องดอกผลของงานที่ทำมาทั้งชีวิต ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง เพื่อให้เราได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีไปจนถึงวันสุดท้ายค่ะ หากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ถูกยืมเงิน ขอให้สูดลมหายใจลึกๆ ใช้ปัญญานำทางความสงสาร และถามตัวเองว่า ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด ฉันรับได้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ จงกล้าที่จะพูดคำว่าไม่ ด้วยรอยยิ้มและความปรารถนาดีค่ะ รายการคุยกับใจทุกวัน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้รับแรงบันดาลใจ และแนวทางในการรักษาทั้งเงิน และรักษาทั้งใจ ให้ยืนยาวและมั่นคงนะคะ เพราะเราอยากให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่ใจเบาสบายที่สุด ถ้าคุณเห็นว่าเรื่องราววันนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักนะคะ เพื่อที่เราจะได้ก้าวผ่านช่วงวัยนี้ไปพร้อมๆกันด้วยความเข้าใจ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เรื่องการให้ยืมเงินที่เปลี่ยนชีวิตไปเลยบ้างไหม หรือมีวิธีปฏิเสธที่ได้ผลอย่างไร มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ทุกความคิดเห็นของคุณมีค่า และอาจจะเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่แก่เพื่อนสมาชิกท่านอื่นได้นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณเข้มแข็งและสงบสุขนะคะ สวัสดีค่ะ